โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็ วันนี้เรามาอยู่กับฟาร์มไข่ไก่ EP 2นะครับผมตอนนี้เราได้มีชื่อฟาร์มกันแล้วนะครับผม ชื่อว่าฟาร์มไข่ไก่มะลินั่นเองนะครับผมเป็นฟาร์ม ไก่ออร์แกนิกนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลยนะครับผมว่า EP นี้มีอะไรเพิ่มเติมก็คือเราได้ทำการต่อโรงเรือนเพิ่มออกมาอีกนะครับผมแล้วก็ รับไก่มาอีกเป็น500ตัวนะครับผมตอนนี้ที่เรามีอยู่นะครับผมทั้งหมด500ตัวนะครับนี่ แล้วก็ได้ทำการต่อโรงเรือนออกมานะครับผม นี่นะครับก็จะ มีไก่เพิ่มขึ้นมานะครับผมตอนนี้ไก่ก็จะเยอะเป็นเท่าตัวเลย ตอนนี้เด็กๆกำลังพักผ่อนอยู่นะผมสาวๆกำลังพักผ่อนอยู่ นี่นะครับ กำลังพักผ่อนกำลังเล่นดินกันอยู่ครับผมสบายครับ ตอนนี้ นี่ครับผม โอเค ตอนนี้ไก่ก็กำลังไข่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผมอายุกำลังจะถึงเกณฑ์ละกำลังขุนอาหารกันอยู่ตอนนี้ ขุนให้มันอ้วนอยู่นะผมให้มันสมบูรณ์เยอะที่สุดนะผม ตอนนี้ยัง ไม่เต็มวัยนะตอนนี้ ที่แล้วเราจะมีทั้งหมดประมาณ520ตัวนะครับผมตอนนี้ นี่ครับ เยอะมากเยอะมาก แล้วก็จะมีข้างในเล้าอีกแล้วก็กำลังฟักไข่อยู่อีกบางส่วนนะครับผม โอเค เราพาเดินรอบๆก่อน อันนี้ก็จะเป็นในเล้านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเล้าแรกที่ เราสร้างครั้งแรกนะผม ก็จะมีไก่กำลังฟักอยู่นะ ผมก็จะมีถังน้ำวางตามจุดต่างๆนะผม เยอะมากครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลังนะครับผม นี่เราก็จะล้อมรั้วถึงตรงนู้นเลยนะ นี่ไอ้เขียวๆสแตนล้อมไว้นะครับผม เยอะมากเยอะมาก น้องๆเขาจะติดคนมากครับผมเชื่องมากติดคน อันนี้กำลังจะเริ่มไข่กันละ อันนี้เล่นดินอยู่โอเค นี่นะผมกำลังเล่นดินกันอยู่เลย ก็จะมีถังน้ำวางตามจุดต่างๆนะครับ หน้าเริ่มแดงกันแล้วเริ่มอ้วนกันแล้ว นี่ครับผม เฮ้ยมีไข่ตกด้วยอันนี้ไข่จริงไข่ปลอมเนี่ย อันนี้จะเป็นไข่ปลอมตกเอาลอกกันไว้นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราพาจะเดินดูรอบๆ นี่นะครับเยอะมากเยอะมากน้องๆเขาตามมา เยอะมากอนาคตก็ อาจจะซื้อเพิ่มเป็นหมื่นตัวนะครับผมนะแต่น่าจะไม่ใช่ช่วงนี้นะเป็น ปีหน้านะฮะ ก็ต้องขยายโรงเรือนเพิ่มอีกก็คือจะขยายตามที่นี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะดูก่อน นี่นะครับ ก็จะขยายตามที่นี้เลย อนาคตนะครับผมตอนนี้ก็ เลี้ยงเท่าที่เลี้ยงได้ไปก่อนนะครับผม โอเคอันนี้น้องๆตามมากันเยอะมากนึกว่าจะมาหาอะไรให้กิน โอเคเราพาเดินรอบๆก่อนนะครับ นี่นะครับที่น้องๆอยู่ เอาหลบเร็วหลบเร็ว โอเค โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดู ไก่ที่กำลังไข่กันอยู่ดีกว่านะครับ เยอะมากเยอะมากตามมากันเยอะมาก นะครับเดี๋ยวเราไปดูไก่ที่กำลังไข่กันอยู่ดีครับ ก็จะมีบางส่วนนอนเล่นกันอยู่นะครับผมนี่ครับจะมีถังน้ำวางตามจุดต่างๆนะครับผม นอนเล่นดินกันสบาย นี่ครับผมบางตัวก็กำลังกินอาหารอยู่นะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูว่าไข่หรือยังนะครับผม ตะกร้านี้ยังไม่ได้ไข่เนาะ อันนี้มีไข่แล้วลูกหนึ่งนะครับผมมีไข่แล้วลูกหนึ่งนะ ตะกร้านอกตะกร้าเราที่เพิ่มเข้ามาไก่ยังจะไม่ค่อยไข่นะครับผมคิดว่าจะไข่แต่ข้างในนะฮะ โอเค ข้างนอกมีลูกหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันครับ นี่ครับผมเริ่มไข่กันแล้ว น้องๆเริ่มมารอไข่กันแล้วนะครับผม นี่อันนี้เยอะมากครับผมอันนี้เยอะมากอันนี้ก็กำลังกกอยู่นะฮะผมกำลังจะไข่นะฮะ ข้างล่างก็จะมีใบหนึ่งนะครับผม นี่ ก็จะมีตะกร้านี้เยอะครับผมเยอะเยอะนี่ ก็จะมีตามนี้อีกด้วย ผมตะกร้าข้างล่างก็มีข้างบนก็มีนะฮะ นี่กำลังเข้าตะกร้าอยู่แล้วก็ตรงซอกนี้ก็จะมีบางส่วนนะครับผม นี่น้องก็นอนเล่นอยู่ โอเคเราจะพาไปดูแต่ละตะกร้ากันนะครับผม นี่กำลังฟักอยู่ ตะกร้านี้ก็มีนะครับผม นี่ครับผม เมื่อกี้จิกน้องเขาทำไมอ่ะ นี่นะฮะ กำลังฟักกันอยู่นี่นะครับผม ตอนนี้ไก่กำลังไข่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ นี่กำลังฟักกันอยู่กันเอง ฟักกันอยู่นี่ตะกร้านี้ก็จะเยอะหน่อย นี่กำลังฟักกันอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยว EP หน้า จะมาเก็บไข่ให้ดูกันนะผมว่าแต่ละวันนี้ อัปเดตว่าไข่เพิ่มขึ้นไก่สมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะฮะผม ก็ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม